ครับ สวัสดีครับ ผมนายปรัชญาศิริธร รหัสนักศึกษาหกสามสองสี่แปดศูนย์สองสองสี่หนึ่ง จะมากล่าวถึง เรื่องพฤติกรรมทางการเมืองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ของเทศบาลตำบลโตนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับ ผลการเลือกตั้ง ของ นายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน ห้าพันยี่สิบเอ็ด คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับมาทั้งหมด ห้าพันสองร้อยหกสิบ บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนนเลือกตั้ง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม บัตร จำนวนบัตรดี สี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ บัตร จำนวนบัตรเสีย หกสิบห้า บัตร <coughs> จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด สิบสี่ ใบ สิบสี่ บัตร จำนวนเลือกตั้งที่เหลือ จำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ แปดร้อยสามสิบเจ็ด บัตร คะแนนที่ผู้สมัครได้รับเรียงตามลำดับผู้ได้คะแนนสูงสุดดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง ชื่อผู้สมัครนายวรจิตสายแก้วหมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสอง ได้รับคะแนน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ลำดับที่สองนายพิสิทธิ์พันนายังหมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้รับคะแนน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ตามที่ได้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วนกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งตามมาตราหนึ่งสี่สองแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยหก แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อ หนึ่งเจ็ดเก้า ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศผลการเลือกตั้งดังนี้ นายวรจิตสายแก้วประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงชื่อนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องผลการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโตนดด้วนของเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสิบ คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม คน จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับมาทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบ บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนนเลือกตั้ง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม บัตร จำนวนบัตรดี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บัตร จำนวนบัตรเสีย เจ็ดสิบสี่ บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ยี่สิบสาม บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บัตร จำนวนคะแนน ผู้ที่สมัคร ได้รับเรียงลำดับตามผู้รับคะแนนสูงสุดดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง นายประภาสขาวนวล หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขห้า ได้คะแนน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ลำดับที่สองนายพิชิตบุญสนิท หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสอง ได้รับคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนน ลำดับที่สาม นายจำเนียนปานอินหมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสี่ ได้รับคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน ลำดับที่สี่นายสุชาติอินทรสมบัติ หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสาม ได้รับคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน ลำดับที่ห้านายประสบคงมากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขหก ได้รับคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน หก นายสุริยาพันนายังหมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้รับคะแนน หนึ่งพันหกสิบแปด คะแนน ซึ่งสมาชิกที่ได้รับเลือกมาในเขตหนึ่งทั้งหมดนี้ เป็นลูกทีมของทีมพลังสร้างสรรค์ นะครับ ต่อมาเรื่องผลการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโตนดด้วน ของเขตเลือกตั้งที่สอง นะครับ จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยเก้า คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับมาทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบ บัตร จำนวน บัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนนเลือกตั้ง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บัตร จำนวนบัตรดี สองพันหนึ่งร้อยเก้า บัตร จำนวนบัตรเสีย เจ็ดสิบหก บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด สิบสาม บัตร จำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ สี่ร้อยสี่สิบสอง บัตร จำนวนคะแนนที่ผู้สมัครได้รับ เลือกได้รับสมัครเลือกตั้งเรียงตามลำดับ คะแนนสูงสุดดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง นายธนกฤษปานอิน หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้รับคะแนน หนึ่งพันเก้าสิบสอง คะแนน ลำดับที่สอง นายประสิทธิ์ลักลอด หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขหกได้รับคะแนนเลือกตั้ง หนึ่งพันสี่สิบสี่ คะแนน ลำดับที่สาม นายสุทธิชูทอง หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสาม ได้รับคะแนน หนึ่งพันยี่สิบห้า คะแนน ลำดับที่สี่ นายอนนท์ดวงจันทร์ หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขเก้าได้รับคะแนนเลือกตั้ง หนึ่งพันสิบ คะแนน ห้า ลำดับที่ห้า นายประคองบุญเผือก หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสี่ได้รับคะแนนเลือกตั้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน หก นายสมนึกดำเกลี้ยง หมายเลขประจำตัวผู้สมัครหมายเลขสิบสองได้รับคะแนนเลือกตั้ง เก้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งในเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่สองนี้ ทีมพลังสร้างสรรค์ได้รับเลือกสมาชิกไปเป็นจำนวน สี่ คน และทีมพัฒนาโตนดด้วนได้รับ เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโตนดด้วนไปจำนวน สอง คนครับ ก็สรุปในเรื่องจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโตนดด้วน ได้ดังนี้ ทีมพลังสร้างสรรค์ที่หยิบสลากหมายเลขหนึ่งได้จำนวนสมาชิกไปทั้งสิ้นเป็นจำนวน สิบ คน และทีมพัฒนาโตนดด้วนที่จับสลากได้หมายเลขสองได้ลูกทีม หรือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโตนดด้วนไปทั้งหมด สอง คน ประวัติของผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อนายวรจิตสายแก้ว เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยแปด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านควนขนุน สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุง สำเร็จชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช แผนกช่างก่อสร้างจากวิทยาลัยเทคนิคสตูล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏสงขลา สาขาบริหารการจัดการ ประวัติการทำงานของนายวจิตสายแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วน เป็นเจ้าหน้าที่ consult ของบริษัท เอเชียน เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด ทำหน้าที่ควบคุม วางแผนดูแลดำเนินการตรวจสอบ และรายงานความก้าวหน้าของงานตามแผนงานก่อสร้างที่ได้รับมอบหมายเป็นเวลา เจ็ด ปี เป็นสมาชิกสภาจังหวัดพัทลุงหรือสจหนึ่งสมัย เป็นอาณาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโตนดด้วนหนึ่งสมัย และได้ดำเนินการยกฐานะเป็นเทศบาล และได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วน แล้วก็ การเลือกตั้งที่ผ่านมา ไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี แต่มาในการเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้ ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นนายกเทศมนตรีอีกครั้งหนึ่ง รวมได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วน เป็นจำนวนสองสมัย ร่วมกับสมัยปัจจุบัน ระยะเวลาการเตรียมทีมของทีมพัฒนาโตนดด้วน ซึ่งนำโดยนายวจิตสายแก้วหัวหน้าทีม ได้มีการเตรียมความพร้อมมาตลอด เจ็ด ปี ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยตลอดเนื่องจากการแพ้การเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมา โดยได้มีการทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ ทำการจัดรถรับส่งไปถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดย จัดรถปรับอากาศ เป็นจำนวน สามคัน และจัดหาที่พักให้ ประชาชนในพื้นที่โตนดด้วนได้ทำการ พักณสมาคมชาวปักใต้ สอง ทำการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น หนังตะลุง มโนลา โดยให้เยาวชนในพื้นที่ที่สนใจได้ไปฝึกหัดการแสดงจากหัวหน้าภาคการแสดง มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขต ป่าพยอม อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง สาม ทีมพัฒนาโตนดด้วนได้จัด งานการกุศลเพื่อระดมทุนในให้แก่นักเรียนด้อยโอกาสในพื้นที่ ได้จัดงานคอนเสิร์ต วงมาริวาน่า เพื่อระดมทุนในการทำนุบำรุง วัดวาอาราม สถานศึกษาโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่ตำบลโตนดด้วนเป็นต้น ในความเป็นอัตลักษณ์ ของนายวจิตสายแก้วหัวหน้าทีมพัฒนาโตนดด้วน ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการบูรณาการ ได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคเอกชน และ ส่วนบุคคลตัวบุคคลได้เป็นอย่างดี ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ทางทีมพัฒนาโตนดด้วน ได้จัดให้มีเวทีปราศัยหาเสียง เป็นจำนวนหลายครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งมีผู้เข้ารับฟังการปราศัยหาเสียง เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนทุกครั้ง ซึ่งทางทีมคู่แข่ง ได้จัดปราศัยเลือกตั้งเพียงครั้งเดียว คือในวันสุดท้ายที่เปิดให้มีการหาเสียง ทีมพัฒนาโตนดด้วน ได้มีการคิดภาษาการเมือง โดยให้มีความ สั้นและได้ใจความและโดนใจ เช่น เปิดกว้างรับฟัง นายกกบชัดเจน เป็นต้น สมาชิกในทีมพัฒนาโตนดด้วนได้รับการเลือกตั้งเข้ามาสองคน คือเบอร์เก้านายอนนท์ดวงจันทร์ ในเขตเลือกตั้งที่สองได้รับคะแนน หนึ่งพันสิบ คะแนน หมายเลขสิบสองนายสมนึกคำเกลี้ยง ในเขตเลือกตั้งที่สองได้รับคะแนนเลือกตั้ง เก้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ผู้บริหารทีมพัฒนาโตนดด้วน นายวรจิตสายแก้ว ได้รับคะแนนเสียง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน เอาชนะนายพิสิทธิ์พันนายัง หัวหน้าทีมพลังสร้างสรรค์ โดยได้รับคะแนนเสียง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน โดยแพ้ชนะ กันที่เพียงแค่ สิบ คะแนนครับ